ว่าด้วยบุคคลที่ละกามได้โดยการตัดขาดสี่จำพวก บุคคลละกามได้โดยการตัดขาดเป็นอย่างไร คือหนึ่ง บุคคลกำลังเจริญโสดาปัตติมรรคย่อมละกามอันเป็นเหตุไปสู่อบายได้โดยการตัดขาด สอง บุคคลกำลังเจริญสกทาคามิมรรค ย่อมละกามอย่างหยาบได้โดยการตัดขาด สาม บุคคลกำลังเจริญอนาคามิมรรค ย่อมละกามอย่างละเอียดได้โดยการตัดขาด สี่ บุคคลกำลังเจริญอรหัตตมรรค ย่อมละกามได้หมดสิ้น ไม่เหลือทุกสิ่ง ทุกประการโดยการตัดขาด บุคคลชื่อว่าละกามได้โดยการตัดขาดเป็นอย่างนี้ รวมความว่า ผู้ใดละกามได้ คำว่าเหมือนคนเดินเลี่ยงหัวงูอธิบายว่างูเรียกว่าสัปปะ งูชื่อว่าสัปปะเพราะมีความหมายอย่างไร งูชื่อว่าสัปปะเพราะเลื้อยไป ชื่อว่าพุชคะเพราะเลื้อยไป ด้วยขนด ชื่อว่าอุระคะ เพราะไปด้วยอก ชื่อว่าปัณคะ เพราะมุดหัวไป ชื่อว่าสิรีสปะ เพราะนอนพาดหัวบนขนด ชื่อว่าพิลาสยะเพราะนอนในรู ชื่อว่าคุหาสยะ เพราะนอนในถ้ำ ชื่อว่าทาถาวุธะเพราะมีเขี้ยวเป็นอาวุธ ชื่อว่าโคระวิสะเพราะมีพิษร้ายแรง ชื่อว่าทุชิวหาเพราะมีลิ้นสองแฉก ชื่อว่าทิรสัญญู เพราะริมรสด้วยลิ้นสองแฉก บุรุษผู้ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ ไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์พึงเดินหลบหลีกเลี่ยง เบี่ยงหนีหัวงูฉันใด บุคคลผู้รักสุขเกลียดทุกข์ พึงหลบหลีกเลี่ยงเบี่ยงหนีกามทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน รวมความว่าเหมือนคนเดินเลี่ยงหัวงู คำว่าผู้นั้นในคำว่าผู้นั้นมีสติล่วงพ้นตัณหา ที่ชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลก ได้แก่ผู้ละกามได้ ตัณหาตรัสเรียกว่า วิสัตติกา คือความกำหนัด ความกำหนัดนัก ความคล้อยตามอารมณ์ ความยินดีความเพลิดเพลินความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลิน ความกำหนัด แห่งจิต ความอยาก ความสยบ ความหมกมุ่น ความหื่น ความหื่นกระหาย ความคล้องอยู่ความจมอยู่ ธรรมชาติที่ทำให้พลุกพล่าน ธรรมชาติที่หลอกลวง ธรรมชาติที่ยังสัตว์ให้เกิด ธรรมชาติที่ยังสัตว์ให้เกิดพร้อม ธรรมชาติที่ร้อยรัด ธรรมชาติที่มีข่าย ธรรมชาติที่กำซาบใจ ธรรมชาติที่ซ่านไป ธรรมชาติดุจเส้นด้าย ธรรมชาติที่แผ่ไป ธรรมชาติที่ประมวลมา ธรรมชาติที่เป็นเพื่อน ความคะนึงหา ตัณหานำไปสู่ภพ ตัณหาดุจป่า ตัณหาดุจป่าทึบ ความเชยชิด ความเยื่อใย ความห่วงใย ความผูกพัน ความหวังกิริยาที่หวัง ภาวะที่หวัง ความหวังในรูป ความหวังในเสียง ความหวังในกลิ่น ความหวังในรส ความหวังในโผฏฐัพพะ ความหวังในลาภ ความหวังในทรัพย์ ความหวังในบุตร ความหวังในชีวิต ธรรมชาติกระซิบ ธรรมชาติกระซิบบ่อยๆ ธรรมชาติกระซิบยิ่ง ความกระซิบกิริยาที่กระซิบ ภาวะที่กระซิบ ความละโมบ กิริยาที่ละโมบ ภาวะที่ละโมบ ธรรมชาติที่ทำให้หวั่นไหว ภาวะที่ใคร่แต่อารมณ์ดีๆ ความกำหนัดในฐานะอันไม่ควร ความโลภเกินพอดี ความติดใจ กิริยาที่ติดใจ ความปรารถนา ความใฝ่หา ความหมายปอง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ตัณหาในรูปภพ ตัณหาในอรูปภพ ตัณหาในนิโรธ รูปตัณหา สัทธตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา โอคะ โยคะ คันธะ อุปาทาน อาวรณ์ นิวรณ์ เครื่องปิดบัง เครื่องผูก อุปกิเลส อนุสัย ปริยุตฐาน ในวงเล็บกิเลสที่กุ้มรุมจิต ตัณหาดุจเถาวัลย์ ความปรารถนาวัตถุอย่างต่างๆ รากเหง้าแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ แดนเกิดแห่งทุกข์ บ่วงแห่งมาร เบ็ดแห่งมาร วิสัยแห่งมาร ตัณหาดุจแม่น้ำ ตัณหาดุจตาข่าย ตัณหาดุจโซ่ตรวน ตัณหาดุจสมุทร อภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา อกุศลมูลคือโลภะ คำว่าวิสัตติกา อธิบายว่าตัณหาชื่อว่าวิสัตติกาเพราะมีความหมายอย่างไร ตัณหาชื่อว่าวิสัตติกาเพราะแผ่ไป ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะซ่านไป ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะขยายไป ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะครอบงำ ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะสะท้อนไป ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะเป็นตัวการให้พูดผิด ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะมีรากเป็นพิษ ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะมีผลเป็นพิษ ชื่อว่าวิสัตติกาเพราะเป็นตัวการให้บริโภคสิ่งมีพิษ อีกในหนึ่ง ตัณหานั้นแผ่ไป คือซ่านไป ขยายไปในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ตระกูล หมู่คณะ อาวาส ลาภยศสรรเสริญสุข จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลนะปัจจัยเภสัชบริขาร กามธาตุ รูปธาตุ อรูปธาตุ กามภพ รูปภพ อรูปภพ สัญญาภพ อสัญญาภพ เนวสัญญานาสัญญาภพ เอกโวกรภพ จตุโวกรภพ ปัญจโวกรภพ อดีต อนาคต ปัจจุบัน รูปที่เห็นแล้ว เสียงที่ได้ยินแล้ว กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่รับรู้แล้ว และธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้ง ฉะนั้นจึงชื่อว่าวิสัตติกา คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก มนุษยโลก เทวโลก ขันธโลก คือโลกขันธ์ห้า ธาตุโลก โลกคือธาตุสิบแปด อายตนะโลก โลกคืออายตนะสิบสอง คำว่ามีสติ อธิบายว่ามีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย สอง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลาย สาม ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาจิตในจิต สี่ ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลาย มีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เพราะเว้นจากความเป็นผู้ไม่มีสติ สอง ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กระทำสิ่งทั้งหลายที่ควรทำด้วยสติ สาม ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้กำจัดสิ่งทั้งหลายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับสติ สี่ ชื่อว่ามีสติ เพราะเป็นผู้ไม่หลงลืมธรรมทั้งหลายที่เป็นมูลเหตุแห่งสติ มีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสติ สอง ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้ชำนาญในสติ สาม ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้คล่องแคล่วในสติ สี่ ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้ไม่หวนกลับจากสติ มีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติเพราะอยู่ตามปกติ สอง ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้สงบ สาม ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้ระงับ สี่ ชื่อว่ามีสติเพราะเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมของสัตบุรุษ มีสติด้วยเหตุสิบอย่างคือ หนึ่ง ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงพุทธคุณ สอง ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงธรรมคุณ สาม ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงสังฆคุณ สี่ ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงศีลที่ตนรักษา ห้า ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงทานที่ตนบริจาคแล้ว หก ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงคุณที่ทำคนให้เป็นเทวดา เจ็ด ชื่อว่ามีสติเพราะตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก แปด ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงความตายที่จะต้องเป็นธรรมดา เก้า ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกทั่วไปในกายให้เห็นว่าไม่งาม สิบ ชื่อว่ามีสติเพราะระลึกถึงธรรม เป็นที่สงบระงับกิเลส และความทุกข์คือนิพพาน สติคือความตามระลึกถึง ความระลึกได้เฉพาะหน้า สติคือความระลึกได้ความจำได้ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่หลงลืม สติคือสตินทรีย์ สติที่เป็นใหญ่ สติพละสติที่เป็นกำลัง สัมมาสติ ระลึกชอบ สติสัมโพชฌงค์ สติเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ธรรม เอกายนามัค สติที่เป็นทางเอก นี่แหละตรัสเรียกว่าสติ บุคคลผู้ประกอบ ประกอบพร้อมดำเนินไป ดำเนินไปพร้อมเป็นไป เป็นไปพร้อม เพียบพร้อมแล้วด้วยสตินี้ ผู้นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าผู้มีสติ คำว่าผู้นั้นมีสติล่วงพ้นตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลก อธิบายว่า ผู้มีสติย่อมข้าม ข้ามไป ข้ามพ้น ก้าวล่วง ล่วงเลยตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลก รวมความว่าผู้นั้นมีสติ ล่วงพ้นตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลก ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ผู้ใดละกามได้ เหมือนคนเดินเลี่ยงหัวงู ผู้นั้นมีสติ ล่วงพ้นตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลก สี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า นรชนใดปรารถนาเนืองเนืองซึ่งไร่นา ที่ดินเงินโคม้า ทาส บุรุษสตรี พวกพ้อง หรือกามเป็นอันมาก คำว่าไร่นาในคำว่าไร่นาที่ดินเงิน ได้แก่นาข้าวสาลี นาข้าวไร่ถั่วเขียว ไร่ถั่วราชมาศ นาข้าวเหนียว นาข้าวละมาน ไร่งา คำว่าที่ดินได้แก่ ที่ปลูกเรือน ที่สร้างยุ้งฉาง ที่หน้าเรือน ที่หลังเรือน ที่สวน ที่อยู่ คำว่าเงินได้แก่ เหรียญกระสาบ ตรัสเรียกว่าเงิน รวมความว่าไร่ นา ที่ดิน เงิน คำว่าโคม้า ทาสบุรุษ มีอธิบายดังนี้ โคทั้งหลายตรัสเรียกว่า โค สัตว์ทั้งหลายมีปศุสัตว์ ที่ตนตรัสเรียกว่า ม้า คำว่าทาสได้แก่ ทาสสี่จำพวก คือหนึ่ง ทาสที่เกิดภายใน ทาสในเรือนเบี้ย สอง ทาสที่ซื้อมาด้วยทรัพย์ ทาสสินไถ่ สาม ผู้สมัครเป็นทาสเอง สี่ เฉลยที่ตกเป็นทาส สมจริงดังที่ วิทุรบัณฑิตโพธิสัตว์กล่าวไว้ว่า คนบางพวกเป็นทาสโดยกำเนิด บางพวกเป็นทาสที่เขาซื้อมาด้วยทรัพย์ บางพวกสมัครเข้าเป็นทาสเอง บางพวกตกเป็นเฉลยซึ่งยอมเป็นทาส คำว่าบุรุษได้แก่ บุรุษสามจำพวก คือ หนึ่ง ลูกจ้าง สอง กรรมกร สาม พวกอยู่อาศัย รวมความว่าโค ม้า ทาส บุรุษ คำว่าสตรีพวกพ้อง หรือกาม เป็นอันมาก มีอธิบายดังนี้ หญิงที่มีผู้คุ้มครองตรัสเรียกว่าสตรี คำว่าพวกพ้องได้แก่พวกพ้องสี่จำพวก คือหนึ่งพวกพ้องโดยความเป็นญาติ สองพวกพ้องโดยสืบตระกูล สามพวกพ้องโดยการร่วมเรียนมนต์ สี่พวกพ้องด้วยการร่วมเรียนศิลปวิทยา คำว่ากามเป็นอันมากอธิบายว่า กามหลายอย่าง กามหลายอย่างเหล่านี้คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าชอบใจ รวมความว่าสตรีพวกพ้องหรือกามเป็นอันมาก คำว่าใด ในคำว่านรชนใดปรารถนาเนืองเนือง อธิบายว่า ผู้ใด ผู้เช่นใด ผู้ขวนขวายอย่างใด ผู้ตั้งใจอย่างใด ผู้มีประการอย่างใด ผู้เข้าถึงฐานะอย่างใด ผู้ประกอบด้วยธรรมใด จะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคฤหัสถ์บรรพชิตเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม คำว่านรชนได้แก่ สัตว์นรชนมานพบุรุษบุคคลผู้มีชีวิตผู้เกิด สัตว์เกิด ผู้เป็นไปตามกรรม มนุษย์ คำว่าปรารถนาเนืองเนืองได้แก่ปรารถนา ปรารถนาเสมอเสมอ ปรารถนาทั่วไป ปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไป ในวัตถุกามเพราะกิเลสกาม รวมความว่านรชนใดปรารถนาเนืองเนือง ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า นรชนใดปรารถนาเนืองเนืองซึ่งไร่นาที่ดินเงิน โคม้าทาส บุรุษสตรีพวกพ้องหรือกามเป็นอันมาก ห้า เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสว่า กิเลสทั้งหลายอันไม่มีกำลังครอบงำนรชนนั้น อันตรายทั้งหลายย่ำยีนรชนนั้น เพราะอันตรายนั้นทุกข์จึงติดตามนรชนนั้นไป เหมือนน้ำไหลเข้าเรือรั่วฉะนั้น คำว่าอันไม่มีกำลังในคำว่ากิเลสทั้งหลายอันไม่มีกำลังครอบงำนรชนนั้น อธิบายว่า กิเลสอันไม่มีกำลังคืออ่อนกำลัง มีกำลังน้อย มีเรี่ยวแรงน้อย เลวทรามเสื่อมต่ำน่ารังเกียจ หยาบช้าเล็กน้อย กิเลสเหล่านั้นย่อมเข้าครอบครองยึดครองครอบงำ ท่วมทับรัดรึงย่ำยีบุคคลนั้น รวมความว่ากิเลสทั้งหลาย อันไม่มีกำลังครอบงำนรชนนั้น อย่างนี้บ้าง อีกในหนึ่งศรัทธาพละ วิริยะพละสติพละสมาธิพละ ปัญญาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ ย่อมไม่มีแก่บุคคลใด กิเลสเหล่านั้นย่อมเข้าครอบครอง ยึดครองครอบงำ ท่วมทับรัดรึงย่ำยีบุคคลนั้นผู้ไม่มีกำลัง อ่อนกำลัง มีกำลังน้อย มีเรี่ยวแรงน้อย เลวทรามเสื่อมต่ำ น่ารังเกียจ หยาบช้าเล็กน้อย รวมความว่ากิเลสทั้งหลายอันไม่มีกำลังครอบงำนรชนนั้นอย่างนี้บ้าง